สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราดอย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไปแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะ อันนี้เราก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ วันนี้ก็มาเร็วนะ วันนี้ก็มาหกกว่าๆมาแล้วนะ ยังไม่ทันมืดอ่ะ วันนี้นะ บี ที ซี ก็บวกค่อนข้างแรงนะ บี ที ซี กลับมายืนแถวแถว หกหมื่นสี่พัน นะ จากเมื่อวานนะ เมื่อคืนก็ หกหมื่นสองพัน ทะยานมากนะ เมื่อคืนทะยานจาก ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไปยืน หกหมื่นสองพัน วันนี้ก็ต่อเนื่องนะ หกหมื่นสี่พัน นะ แต่ดูว่าจะยืนได้ไหมนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ามันจะร่วงนะ ผมก็คิดว่ามันจะร่วงเหมือนกันนะ อ่ะ มาดูกัน แต่ตลาดก็ทำให้ตลาดหลายๆตัวบวกแรงนะ เหรียญใหม่เนี่ยก็ อาร์ แซด อาร์ อี แซด นะ โห บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซี เค บี ใน ยี่สิบเก้า Dog with Tat ใน ยี่สิบห้า นะ โอ พี Dogecoin เนี่ยก็ขึ้นแบบขึ้นแบบ กระจุยกระจายนะ ไปดูตลาดโดยรวมกันนะ ก็วันนี้ก็ Hotcoin Binance ก็ บี เอ็น บี ใกล้แต่ หกร้อยห้า อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี หกหมื่นสี่พัน นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ Ethereum สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะ บวก ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ พี อี พี อี ก็แรงต่อเนื่องเลยนะ เกือบแตะ เก้าร้อย นะ บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ Solana หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่านู้เดือนนี้ก็มาด้วยนะ เอช บี เอ อาร์ นะ ก็ถือว่าขึ้นอยู่นะหลังจากที่สับขาหลอกผู้คนมาสักพักนะ Dog with Tat สามจุดสี่ ดอลลาร์นะ บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ชิบะอินุนะ ก็ยืนแถว สองพันห้า ร้อยเจ็ด นะ บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ dogecoin อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างบวกแรงนะ ก็จะมีโหวงนี้ ซี เค บี โฟกิ อะไรเงี้ย บวกค่อนข้างแรงนะ วันนี้ก็จะ แต่ก็จะมีฝั่งร่วงเหมือนกัน แต่ร่วง พี โอ เอ็น นะ อาร์ เอ อาร์ อี ดี อี นะ อ่า ข้างล่างก็คล้ายๆข้างบนนะ แต่อาจจะเพิ่มตัว ตัวที่วอลลุ่มซื้อขายเยอะนะ อันนี้ก็จะเพิ่มตัว บี โอ เอ็น เค นะ ก็บวกแรงเหมือนกันนะ แล้วก็ อี เอ็น เอ นะ แล้วก็ ยู เอส เอ็ม Future นะ ซี เค บี อาร์ อี แซด เอ็ม วาย อาร์ โอ นะ แล้วก็ โฟกิ โอ พี ดอกวิทแทส นะ อ่า คอย เอ็ม Future ก็ Dogecoin E N E A R นะ บี ที ซี แล้วก็อื่นๆนะ โอ้นี่อันนี้ขึ้นด้วยนะ ขึ้นทุกๆตัวเลยนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องดูนะว่าจะจะร่วงไหมนะ คืนนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ บิต Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทย Binance Gift นะสองอันนี้ก็รองรับจากกลตถูกกฎหมายนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ โอเค ใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครใครสนใจก็สมัครได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย